เอาไปปล่อยไหม
เนาะปลาเอาปลาดุกไปปล่อยก่อนเอาปลาดุกไปปล่อยก่อนแล้วจังมาหาสิทธิ์ป่าเฮา
อย่าเพิ่งปล่อย หิวอย่าเพิ่งไปบ่มีเงียสิเด้อบัดนี้
อี
เอาขี้ไก่เอ็นเอาตะกะแตนตัว
เออเออสงสัยอ่ะสงสัยอ่ะ
งกนี่
ตะกะแตนอยู่น้ำไหหน้านี่ละ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตั๊กแตนอยู่
นั่นเด้ เห็นว่าต้นบักท่านอยู่
เออ หาต้นบักคามอ่ะที่มันมีอะไรนะ
ห้อยห้อยเขาเจ้ามา ห้อยเขาเจ้ามา
ที่มันมีตัวให้มันมี
เคลียร์
ใส่เบ็ด
กิ้งก่า
ใส่เบ็ด
ถามเลิกเลิกมันจะมีป่าตัว
คิว
อืม
มันซิจะได้ว่ามึงเอาเอาเอาสไลเดอร์เป็นแหลนลอยน้ำมีปลาเนาะ
เอ๊ะ เดี๋ยวมันตาย
ยางนำคันแท่ไปยางเลาะเบิงไปพี่น้อง
พอ พี่จำได้ว่ามึงเอา
มันเด็ดตะกะเตียน
ใจจับตะกะแตนมาตัวเอาคันเบ็ดว่างไว้แล้วก็จับตะกะแตน
คิว พี่ไหนอะ ตกน้ำแล้วไปแล้ว ตัวได้ดอกมันอยู่ในน้ำ
คุมบ่ทันตะกะแตน
ภาษาจีนก็เจ้าเรียกว่า
อยู่อย่านำหน้าพี่
อุ้ยไปแล้ว
ยังไม่ทัน อ๋อ มานี่เอ๊ะจะพูดให้ นะ เบ็ดคอยยาวๆเนาะ
หัวเด้อ อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ
เบ็ดค่อยยาวๆกับใครเลยดู เบ็ดค่อย ยาวเลยยาวดู
ทงหน้าครับโอ้บัวขาวบัวแดงก็กำลังเกิดพุ่น
รอค่อยด้วย
เบิ้งมือว่ามือนั่น ไม่ใช่ท่านบอกให้หลาลงไปเก็บเอาอยู่หุ่น
บ่ ได้บ่ล่ะ
ได้แล้วเนาะ
เฮ้ เป็ดค่อยถึงทุ่งนาพอดีเลย
บัวเขา
นี่แถวนี้มีปลาตกกันเถอะ
นี่
ได้แล้วนะ
ได้ตะกแตนส่วนหนึ่งแล้ว
ของค่อยนะ
เหลืออีกตัวเดียว
สองเบ็ดพอดีเลยใช่ไหม
นี่นี่ให้หน้านี่ก็มีต้นนี่ป่าที่อึดบ่
นี่แหละ
มีแล้วเขาบอกมีอ่ะ มีแล้วปลาน่ะน้ำมันก็ลึกเนาะเพราะว่าน้ำมันเต็มไงฝนตกอ่ะ
บอ บ่เลิกบ่เลิกเคยลงแล้ว
บ่เลิก เลิก
เที่ยง
บ่ลึกเด้เด้เพียงเด้
เที่ยง
บ่ลึก
เดี๋ยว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 
มาเดี๋ยวลงไปให้ดูเองบ่ลึกอ่ะ บ่ลึกเดี๋ยวให้เป็นแย่ให้ดู
อืมมาแล้วครับฮอดแล้วฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออจะนี่เดี๋ยวก่อนอุ้ยเมื่อกี้พ่อคะเมื่อกี้หนูเจอปลาดุกตรงนี้
นี่ก็เป็นเถียงหน้าน้อย ไหน
เจอตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เหรออืม
เจอปลาดุกใหญ่
เหรอ
ปลาดุกใหญ่ว่ามึงอะกบมันโดนลงไป
ก็ปลากบ เอาคือฝืนจังสิ
โอ้ยหนองน้ำบักใหญ่แล้วนี่สาน้ำมองนี่ละ
จำบ่ได้ล่ะ
ตกไหมเนาะ
ตกไหมนี่
เอาบอ
ฝนตก
เออ
ตอนแรกมันอยู่ไหน
ที่นี่ล่ะ
พูนมันก็ยาวไปพุ่นพุ่นละ
หน้าว่ายน้ำเว้ย หน้าว่ายน้ำ
เสียน
ไม่ได้ไม่ได้
เสียนน้ำเลิกเด้อ
เสียง
น้ำมันลึก
ตะกะแตนดูเสือมึงนะ ไม่เอง
ตัวบักเงี้
เออจับเอาจับเอาจับไว้จับไว้เออทีนี้
ตัวบักไง
ระวังระวัง
ใครจะมาจิ้นห้องนี้
อ่ะ จับที่กระป๋อมมัน
ที่กระป๋อม
อืม
ต้องใส่ปลาขอด้วย
ใส่แล้วนั่นไงเบ็ด
ตกตัวไหนดี
อย่าไปอย่าไปอย่าไปอยู่นี่อยู่นี่อย่าไปตกใกล้กัน
ไม่ได้
อืมนี่นี่อย่าเอาลงป่าที่เอาลงตรงกลางน้ำเนี่ยตรงน้ำเออนั่นแหละเขาก็ยืนรอทีเนี้ย
เออ ก็ปักไว้ก็ได้นี่ปักไว้กับดิน ได้
ก็ยืนรอสิตกปลาเราก็ต้องยืนรอเออนั่งอย่าอย่าขยับมันบ่อยเดี๋ยวปลามันมาเห็นแล้วมันไม่กล้ากิน
หรือว่านั่งก็ได้ ยืนดีกว่า
อืมอย่าขยับมันบ่อย
ยืนก็ดีก็ได้ แถวขอบอยากอยากมันมูน บางครั้งเอกระจมได้เด้ เมื่อกี้เอ็นเอ็นค่อยมือละอยู่สาเฮียนเอ็น เกือบจม เอ็นเอ็นทำทาปะ
บักซินมายังอ่ะปลา
ทำทาปะ สินจะเฮ็ดให้เบรกตกเด้อ เบรกตกแม่งด่าแท้ ตกไปมักซินมักซินมักซิน
ได้
ตกไปตกมา อยู่ในนั้น
เบ็ด
คนจมน้ำจมน้ำ
ได้แล้วได้แล้วกับฟิวได้ปลาตัวหนึ่งแล้วโอ้โห้
โอ
ตัวบักใหญ่เลย นี่ ดูครับโอ้ตัวบักใหญ่เลย
อ้วนด้วย
อ้วนปุ๊กเลย
เหมือนมันจะท้อง
อ่ะ
เหมือนมันท้องอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปตกอีกตัวมา
มันท้องไหมอ่ะเหมือนมันท้องไหมทำไมมันอ้วนอ่ะ
ไปหาบักซินก่อน
น่าจะท้องนั่นแหละ
ซิน
ซิน สาย
อย่าเดินไปทั่วนะลูกเดี๋ยวตกขอบสระนะ
โอ้รู้แล้วเจอแล้วมันอยู่ในนั่นไงเห็นหัวมาแล้ว
เจอได้ปลาทำไมไม่เอาน้ำใส่ให้มันล่ะ
ก็เดี๋ยวไหน ตั๊กแตนอีกตัวอยู่ไหน
ทับอยู่
พัดอยู่ไหน
ไหน
บักซินนั้นเอาไป
ค่อยเหยียบหมดแล้ว
เอ็งเอาไปเหรอ
เหยื่อ
เอาเหรอค่อยไม่ได้เอาไป
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันกระโดดหนีแล้วมั้ง
ไม่ มันไม่ดู